Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาลินะคะ จากช่อง Malila story ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
วันนี้นะคะมารีจะพาเพื่อนๆออกทัวร์นะคะ ไปทัวร์บ้านเจซ่ากันนะคะบ้านเจซ่าเนี่ยเขาได้ปลูกพวกไม้มงคลไม้ประดับเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มารีจะพาไปดูนะคะ ว่ามีต้นอะไรบ้างยังไงก็ตามมารีไปดูกันเลยนะคะนี่นะคะเพื่อนๆรอบนี้เราก็มีต้นกระดุมทองนะคะเอาไปฝากเจซ่าด้วยนะนี่ ไปกันเลยปะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงไปหาเจซ่ากันเลยนะ เดี๋ยวให้น้องถ่ายตอนรับก่อน
ไม่เอาได้ได้ไหม
นี่ อะไรนะ
ไอ แก้วสารพัดนึก
แก้วสารพัดนึกเนาะ
อันนี้พี่เอาไข่มันมาไง จะเอาต้นไหนต้นไข่มันเนี่ย
ไหนอันไหนไข่
พี่แกะจากเนี่ย
อ๋อมันมีไข่เหรอ
เออ มันมีไข่ถ้ามันโตเต็มที่มันจะออกไข่
บอก
ออกสามใบแต่แต่มันจะไม่สวยหน่อยมันโดนที่ย้ายบ่อยมันโดนกระแทกมันก็เลยเป็นไรอันนี้ใบสวยแต่เพิ่งขึ้นสองใบเอาไหนดีเนาะ เออไปไหนมาเนี่ยเอาอันนี้ดีกว่าไหมเออแล้วแต่
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นยางอินเดียนะคะ นี่ต้นใหญ่มากเลยนะ ล่าสุดก็ส่องไฟฉายแล้วนะคะเพื่อนๆ เสียดายมากเลยนะคะ รอบนี้มาค่ำไปหน่อย
เสน่ห์นางกิม
เลยได้ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ
นี่เสน่ห์นางกิม อันนี้ขุนแผนเรียกทรัพย์เสน่ห์ขุนแผนน่ะเนี่ยเออ
เรียก
จะงงละสีชูปีกนกเนี่ย
อันนี้พี่ว่าโชค
เก้า
โชคเก้าชั้นใช่ไหม
โชคเก้าชั้น อืม
อันนี้ผักอีเลิศเหรอ
เออบ่หู <laughs> บ้านเฮาเอิ้นอีเลย
เอ๊ะ
มาคำโพด
นี่ นั่นแหละมากคำแหม เสียดายไหม
นี่นี่มาโลกเอานี่มา
อุ้ยพอแล้ว ได้ร้ายแล้ว
นี่นี่แม่ เอาไปปลูกนี่แม่
เอามองหนีงามกลัวเนาะ
เออเอางาม มันงามอยู่มุมนั้นให้งาม ดอกแค่กำลังเป็นดอกเออ
นี่เอาไว้ทำอ่อม
เออแป๊บเดียวได้นี่นะ
นี่
อืม เออไหลมานี่
เอาเนี่ยเหรอ
เออขึ้นตามข้างฟ้านี่แมนบนมันขึ้นมานี่ อืม
สวย
อืม
ไหนกระท่อม
มันสีไรมัน นี่กำลังขึ้น
นี่
อีกบ่โดน มาเก็บ
ซื้อมาปลูกใช่ไหม
เขาพอดี
เขาให้เหรอ
อ่าอ่าฮะ
กระท่อมอะไรก้านแดงหรือว่าพันธุ์อะไรนี่
บรู้กระท่อมอะไรไม่รู้
น่าจะก้านแดงแหละกำลังฮิต
นะ อืม ไปเห็นอยู่ตลาดเขาขาย ไอ้เสียบยอดต้นละห้าหกร้อยสี่ร้อยก็มี
ใช่มันแพง
แต่ว่าหนูหนูเพาะได้อยู่ อันนี้แบบเสียบยอดแต่ว่ามันไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะพี่มันตายอันนี้ตายอยู่ไม่ได้ไม่อันนี้มันโตแล้วไม่ตายตายรอดรอดสวย
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ ไว้เราไปเจอกันที่ห้องเลยนะ ตอนนี้ก็มาถึงห้องแล้วนะคะ นี่เจซ่าก็น่ารักมากเลยนะ ให้ต้นโกศลมาแล้วก็ต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ ขอบคุณมากจ้า วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ